ถ้ามีน้ำน้ำมันจะลงต่ำสุดแล้วก็ต้องเดนจนกว่าน้ำจะหมดเพราะไม่งั้นอันตราย ไม่รั่วนะ
ทั้งสองฝั่งไม่รั่ว สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่ภูเก็ตแอร์พาร์คที่ภูเก็ตนะครับ หรือว่าสนามบินทุ่งควายบิน เดี๋ยววันนี้ผมจะบินกับพี่แอม และก็เดี๋ยวพี่แอมจะไลฟ์สดทางเพจนะครับ
เหมือนเดิมเลย ใครจะมาเป็นคนหมุนใบพัด
เดี๋ยวผมหมุนเองก็ได้
ก็
บางหมุนเนี่ยโอเค เดี๋ยวพี่ชายหมุน
<laughs> ไม่ได้ใช้นะ
<laughs>
พี่หมุนเองก็ได้ อันนี้ที่ยังไม่ได้ปั่นเนาะ
ใช่ครับ
มี minimum อ้าว ปั่นไปทางขวาใช่ ปั่นเลยค่ะ แรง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 ไม่ได้ใช้นะ
ไม่เคยหมุนไม่เคยหมุน
อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละหมุนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะดังนะ จนกว่ามันจะเขาเรียกอะไรอะ สำลักอะ
สำหรับ
มาแล้วโอ้ยนี่แป๊บเดียวเองนะ
นี่โอเค โอเค
เบรกนิดนึงเบรกนิดนึงเบรกนิดนึง
อีกหนึ่ง
ขออีกนิดนึงอย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งเหนื่อยนี่เมาเรืออยู่ด้วย
<laughs>
<laughs> เมาเรืออยู่แล้วให้มาปั่นใบพัด
เมื่อวานไปถ่ายงานแต่งแล้วก็เมาเรือ วันนี้ก็มาปั่นใบพัดเครื่องบินนะครับ
มาปั่นใบ โอเคค่ะ โอ้มันก็ยังอยากขึ้นอยู่นะ ขึ้นมาแล้ว ได้เต็มเลย เดี๋ยวเราเดรนเพราะเมื่อกี้เราเติมน้ำมันเข้าไปใหม่40 ลิตรเนาะ
ครับ
น้ำมันแล้วก็เปิดแล้วก็เดรน นานอันนี้เดรนที่ไหน อันนี้ก็ได้อันนี้
โอเค
ตรงนี้เลยจุดเดียวลำนี้จุดเดียว
อันนี้คือเดรนน้ำมัน เดรนน้ำมันคือการตรวจ เช็คน้ำมัน
เช็คน้ำมัน
ครับ
ว่ามันมีสกปรกหรือว่ามีน้ำอยู่ในนี้หรือเปล่า
ครับ
ถ้ามีน้ำน้ำมันจะลงต่ำสุดแล้วก็ต้องเดรนจนกว่าน้ำจะหมดเพราะไม่งั้นอันตรายต่อเครื่องยนต์เวลาเรา take off เครื่องยนต์ก็อาจจะดับได้
ครับ
ก็ดูรอบเครื่องเลยใบพัดโอเคไหม มี รอยถูกอะไรนะเขาเรียกอะไรเสียหายอะไรหรือเปล่า นะคะแล้วก็ cowling ปิดเรียบร้อยไหมน็อตทุกตัวนะ ปิดเรียบร้อยนะคะ ก็
ครับเรียบร้อย
ดูเบรกว่ามีน้ำมันเบรกรั่วหรือเปล่า ไม่รั่วนะ
ทั้งสองฝั่งไม่รั่วครับ
ทั้งสองฝั่งไม่รั่วค่ะแล้วก็น็อตทุกตัวเลยอันนี้ก็ดูว่ามีรถมาชนหรือมีอะไรหรือเปล่ามีความรอยเสียหายอะไรหรือเปล่า มีทำตาม procedure เนี่ยน็อตทุกตัวเลยเราก็ดูว่ามีตัวไหนแบบว่าหลุดต้องดูละเอียดหน่อยนะ ต้องดูว่ามันมีหลุดมีอะไรหรือเปล่าอยู่ที่ตำแหน่งหรือเปล่าเนี่ยปกติช่างเขาจะ mark ไว้ใช้สี mark ไว้
เป็นสีแดง
ใช่ ถ้าเกิดว่ามันเลื่อนเราจะรู้แต่นี่มันไม่เลื่อนโอเค
ครับ
แล้วก็ดูมารอบคันเลย ก็ตรงหาง หรือว่า elevator ก็ดูเหมือนกัน
น็อตข้างล่าง
ใช่ เนี่ยมีในตัวน็อตเนี่ยมีแบบสี mark ไว้หมดเลยแล้วก็มองส่องเข้าไปทุกน็อตทุกตัวเลย
สีแดงมาก
แล้วก็ดูว่า มันขยับไม่มีเขาเรียกอะไรนะสิ่งเหมือนคล้ายๆกับ รังนกหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะแบบขัดเวลาเรา control อย่างเงี้ย มันก็ขึ้นลงได้สบายไม่มีอะไรขัด อันนี้หาง
หางโอเคครับ
ค่ะ เรียบร้อยเนาะข้างนี้ อีกด้วยข้างนี้ก็ต้องดู ทุกตัวเลย
อันนี้เพื่อความปลอดภัยเวลาบินนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นหน้าที่ของนักบินเลยค่ะ PIC ต้องมาตรวจเช็คเครื่องก่อนเรียบร้อยค่ะ บาย
โอเค
อย่าลืม
<laughs>
Pitot tube
พี่โตทูบต้องเอาออกด้วย
เพราะเราจะไม่มีความเร็วบอกเรา <laughs> ถ้าไม่มีความเร็วบอกก็ ใช้ความรู้สึกในการลงล้วนๆเลยค่ะ
หมุนเลย
ไป
หมุนใบพัด <laughs> ได้แผล โดนแผลได้แผลแล้ว
ทำไมได้แผลด้วยล่ะไปหมุนที่ท่าไหน หมุนยังไงให้มันได้แผล
Speed ได้ rotate ขึ้นแล้วค่ะ เบรกนิดนึง เบาๆนิดนึง โอ้ยแล้วข้าฟ้าตัวเบาอ่ะข้าฟ้าตัวเบามันเลยทำให้ ขึ้นเร็ว โอเค แล้วพี่ก็ใส่ flap 0ค่ะ อันนี้คือแหลมยามูนะคะ เวลาเรา take off ขึ้นมาก็จะเห็นแหลมยามูอยู่ทางขวามือ ถึงเกาะไม้ท่อน destination แรกของเราเกาะไม้ท่อนนะคะ ตรงนี้จะมีปลาโลมาเยอะจุดนี้เลย
ครับ
แต่ช่วงนี้เขาหายไปไหนเขาไม่รู้เขาอาจจะอพยพ ตรงหาดเนี้ยสวยแต่ว่าไม่รู้ว่าชื่อหาดอะไรนะคะ รู้แต่ว่าเป็นตรงเนี้ยจุดเนี้ยทั้งเกาะเนี่ยคือเกาะราชาใหญ่
ครับ
Phuket Tower Hotel Sierra Alpha Mike Mike over เกาะราชาใหญ่ 1,000 feet ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเกาะราชาน้อยกัน
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ land
land เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยนะครับที่
แบบ
Flying Phuket
แล้วระหว่างที่เรา land แล้วเขาพาเก็บภาพจากกล้อง GoPro นั่นเองอยู่ดีๆ
ครับ
GoPro ก็ดับเลย
เพราะว่าแบตหมดครับ
ตอนนี้เราเลยต้องมาเก็บภาพฉากจบของเราตอนนี้ก็เก็บเครื่องเข้ามาในโรงเก็บเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค ครับผม
แล้วก็ให้น้องพักผ่อน
ครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่แอมนะครับที่พาบิน
ขอบคุณข้าวฟ้าด้วยค่ะไปช่วยพี่บินแล้วก็ไลฟ์ถ่ายทอดสดด้วยเข้าไปดูได้ในเพจ
วิวสวยมาก ครับขอบคุณครับ ครับ
Flying Phuket ทุ่งควายบินนะคะ
ครับผม Flying Phuket นะครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ